สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิค ที่ค้นพบเองกับตัวนะคะ ก็คือเป็นวิธีการขจัดคราบกลิ่นสกปรกกลิ่นกลิ่นเหม็นนะคะ จากภาชนะ ที่ใส่อาหารหรือว่าขวดนมนะคะ ถ้าบ้านไหนที่มีลูกนะคะ เวลาเราล้างขวดนมนะคะ ขวดนมที่ใช้ไปสักพักหนึ่งเขาจะมีกลิ่นนมติดนะคะ ซึ่งบางทีลูกกินตอนกลางคืนเราก็ไม่ได้ล้างเลยนะคะ ก็ไว้จนถึงตอนเช้ามันก็จะมีกลิ่นบูดหรือว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ติดขวดนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกกล่องใส่อาหารกล่องข้าวห่อนะคะ เวลาใช้ไปสักพักเขาจะมีกลิ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้กลิ่นหายสนิทเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมขวดนมนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ให้มันทั่วๆค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำไปเสร็จแล้วนะคะ ก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวแล้วก็ใส่เปลือกมะนาวนะคะ ลงไปค่ะ ใช้มะนาวสองลูกนะคะ ใส่มะนาวเสร็จแล้วก็จะใส่ ผงเบกกิ้งโซดานะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เบกกิ้งโซดาที่เอาไว้ใส่ใน ขนมปัง ต่างๆนะคะ ใส่ไปสามช้อนชานะคะ หลังจากที่แช่ใส่ทุกอย่างนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้จนน้ำที่ร้อนอุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเนี่ยค่ะ กลายเป็นน้ำเย็นสนิทนะคะ หลังจากที่เย็นสนิทแล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำสะอาด อีกหนึ่งรอบ แล้วก็นำขวดนมไปนึ่งกับเครื่องนึ่งขวดนมนะคะ หลังจากที่เขานึ่งจนเสร็จแห้งสนิทแล้ว ขวดนมก็จะเป็นขวดนมที่ไร้กลิ่นติดค้างเลยค่ะ ก็คือไม่มีกลิ่นอะไรเป็นขวดนมใหม่เลยนะคะ แตงเคย อ่า ตอนนั้นนะคะ ไปต่างจังหวัดแล้วก็ลืมล้างถ้วยข้าวลูกนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ในซิงค์ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ กลับมาคือกลิ่นเหม็นมากก็คิดว่าจะทิ้งแล้ว แต่ว่าลองหาดูในเน็ตนะคะ เขาบอกบางวิธีก็บอกว่า ให้ ต้มกับน้ำมะนาว บางวิธีก็บอกว่าให้ใช้น้ำส้มสายชู แต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นอยู่นะคะ เราก็เลยคิดว่าเบกกิ้งโซดาเขาบอกว่ามันเป็น อ่า ผงสารพัดประโยชน์นะคะ ก็เลยลองเอามาใส่ดู ปรากฏว่ามันช่วยได้จริงๆค่ะ แต่ต้องคู่กับมะนาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งพักไว้จนเย็นเลยค่ะ แล้วก็ นำไปล้างแล้วก็นึ่งกินได้ตามปกติเลยนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ